เมืองชุมพรมีชื่อปรากฏมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าสิบแปด โดยมีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านของนครศรีธรรมราช ต่อมาในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ส่งชาวจามที่มีความสามารถในการรบและการเดินเรือ มาเป็นเจ้าเมืองมาเป็นกองอาสารักษาดินแดนเมืองชุมพรในฐานะที่เป็นเมืองตรีอาณาจักรฝ่ายใต้ของกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นจึงถือได้ว่าชาวชุมพรเป็นลูกหลานของนักรบที่มีมาแต่ครั้งโบราณกาล ต่อมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้มีการกวาดต้อนชาวเดียนเบียนฟูในประเทศเวียดนามและชาวพงสาลีในประเทศลาวมาเป็นพลเมืองของเมืองชุมพรทำให้เมืองชุมพรมีผู้คนมาอยู่รวมกันหนาแน่นจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เมืองชุมพรได้กลายเป็นเมืองท่าทางการค้าที่สำคัญรัชกาลที่ห้าจึงโปรดให้ตั้งขึ้นเป็นมณฑลชุมพรโดยมีข้าหลวงเทศาภิบาลคนแรกคือพระยารัตนเศรษฐีต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดได้มีการยุบมณฑลเมืองชุมพรจึงมีฐานะเป็นจังหวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
โอ้สาวชุมพรบังอ่อนมีแฟนหรือยัง หลงรักเธอจังอยากเป็นแฟนได้ไหมตากลมผมดำผิวคล้ำแต่หน้าสดใสหน้าตาน่ารักน่าใคร อยากได้เป็นแฟนสักคน โอ้สาวชุมพรบังอ่อนช่างน่ารักจริง หากได้ยอดหญิงที่จะไม่ทิ้งหน้ามน สาวเมืองชุมพรบังอ่อนช่างสวยเหลือล้นอยากได้เป็นแฟนสักคนหน้ามนรังเกียจไหมนา สิบนิ้วพนมก้มกราบกรมหลวงชุมพรลูกนี้เร่ร่อนขอพรท่านช่วยรักษา ให้ผมคนดีสาวสวยที่มีเมตตาเป็นเพื่อนยามที่เววาสมปรารถนาลูกพี่โอ้สาวชุมพรบังอ่อนมีแฟนหรือยัง หลงรักเธอจังขอฝากผูกมิตรไมตรี ไม่หลอกไม่ลวงพุ่มพวงจงเชื่อว่าจริง
ย่อมือน้อมปนดใส่เนื้อเสียนต่างเทียนทองเรื่องห้องห้องส่องฝ่า สัทธาวายองค์พระธาตุขามแกนคนอีสานทั่วแคว้นได้ย่อน้อมบูชา
ที่นี่บ้านบ่อคา ตำบลด่านสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพรค่ะ เป็นชุมชนประมงเล็กๆนะคะ ที่เงียบสงบและก็มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ ที่นี่ยังเป็นชุมชนตลาดเก่าที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวิถีชุมชนค่ะ มาที่นี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมขับเลยไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอจุดเช็คอินประตูสมุทรค่ะ เป็นช่องประตูธรรมชาตินะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวทะเล แล้วก็วิวตอนพระอาทิตย์ตกได้สวยมากเลยค่ะ เป็นมุม unseen ที่ควรค่าแก่การเก็บภาพความทรงจำมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีต้นเทียนทะเลอายุกว่าร้อยปีอยู่สองต้นตั้งตระหง่านอยู่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวชุมพรต้องการใช้รถอย่าลืมนึกถึงเรานะคะ อุตสาหรถเช่าชุมพรค่ะ
จะมาแนะนำ ห้า ชายหาดที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร มีหาดอะไรบ้างไปดูกันครับ เดินทางมาจากกรุงเทพจะมาถึงที่สะพานปลาบางเบิดหรือว่าหาดถ้ำธงก่อนครับ ด้านขวามือหาดจะเป็นถ้ำเล็กๆ เดินเข้าไปได้ ต่อมาที่หาดทุ่งยางเป็นหาดที่สงบและส่วนตัวมากครับ มีคาเฟ่และยอดเขาทุ่งยางให้พิชิต ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา สายชิลสายลุยไม่ควรพลาดเลยครับ ถัดไปอีก สอง กิโลจะถึงบ้านเกาะเตียบ เป็นจุดขึ้นเรือไปธนาคารปูที่เกาะยอ หรือไปดำน้ำดูปลาที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าโชคดีจะเจอฉลามวาฬด้วยนะ ไปต่อที่อ่าวทุ่งซางครับ น้ำใสทรายขาวละเอียด ชายหาดโค้งยาวทรงพระจันทร์เสี้ยว มีมุมลับๆให้ถ่ายรูปด้วยนะ สุดท้ายหาดทุ่งวัวแล่น เป็นชายหาดสวยขึ้นชื่อของอำเภอปะทิวครับ มีที่พักและร้านอาหารขายเยอะ ชายหาดน้ำตื้นและคลื่นไม่แรงมาก เหมาะกับการมาพักผ่อนและ